Ganeshaya Namaha. Om Shri Ganeshaya Namaha. Om Shri Ganeshaya Namaha. Om Namah Shivaya Gurave Satyananda Murtaye Nishprapanchadikaya Nirarapaya Sati. หายใจเข้าฉันรู้ว่าฉันกำลังหายใจเข้า หายใจออกฉันรู้ว่าฉันกำลังหายใจออก สร้างรอยยิ้มที่เบ่งบานขึ้นมา บางคนก็ขาเป็นแนว เมื่อยขาเนาะ พิจารณารู้เท่าทัน ว่ามีความปวดเกิดขึ้น มีบางสิ่งเกิดขึ้นกับกายเรา เราอยู่ท่ามกลางความรู้สึกนั้นด้วยรอยยิ้มได้ไหม ถ้าเราไม่สามารถหนีห่างจากมันได้ เช่นเดียวกันที่เราไม่สามารถหนีจากการอุ้มเขาก้าวเดินได้ เราจะทำให้ก้าวเดินนี้เป็นการแบก หรือเป็นการโอบอุ้มประคอง ด้วยกรุณา แล้วแต่สิ่งที่เราจะก้าวกว่านะครับ ค่อยๆลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆไม่รีบร้อน ลืมตาขึ้นมาส่งยิ้มให้กับตนเอง ผ่านการยิ้มให้กับเพื่อนที่อยู่ตรงข้าม ไม่มีภาพละครที่เราจะยิ้มให้กับตัวเราเองนะครับ ครับ เราค่อยๆยืนขึ้น ช้าๆนะครับ ใครไม่ไหวก็ให้เพื่อนช่วยประคอง สามีก็ช่วยประคองคุณภรรยานิดนึงนะฮะ ภรรยาก็จะน่ารักมาก
เอ่อไม่ใช้ไมค์เราได้ยินไหมครับ ได้ยินเนาะเพราะเราไม่เห็นแค่นี้เองนะครับ หันหน้ามาหาผมเนาะแล้วก็จัดแถวสลับกันไปนิดนึงจะได้มองเห็นทั่วๆนะครับ อ่ะยืนเรียงที่สองคน มือสองคน ครับ หันมาหาผมครับหันมาหาผมอ่าอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ ไหนตรงนี้ตรงนี้ไป จะได้ไม่บังกันละอ่ะเรียงแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ดูดาวช่วยผม ครับนะ มันเย็นกินเนาะ เพราะว่าเราจะเป็นกันง่ายขึ้นช่วงนี้นะฮะพื้นที่ข้างล่างเนี่ยมันจะลดลงการไหลเวียนจะต่ำลง นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมสอนให้ ครับเมื่อวานเพิ่ง ถามแม่มา แม่ผมทำนู่นนี่ไปเริ่มร้องไห้ละคิดถึงพ่อ เห็นปุ๊บเร็วเลยแม่ เวลาผู้หญิงตั้งท้องแล้วเป็นตะคริวปวดขาทำยังไง แม่ก็ ลืมร้องไห้เลยนั่งคิดทำตัวย้อนไปมาสามสิบปีที่แล้ว วิธีจัดการกับ เขานะฮะ เอ่อผมอยากให้เรายืนเนาะเท้าขนานกัน ตอนนี้ผมมองไปว่าหลายคนก็จะยืนแบบเท้าแบะออกจากกันเนาะ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเรายืนให้เท้าขนานกันดูเท้าผมนิดนึงครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอดีเลย สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะไม่เอาสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ แล้วก็ยืนให้เท้า กว้างเสมอกับหัวไหล่ของเรา นะครับ โอเค เมื่อตอนต้นที่ผมให้นั่งแล้วคุณคว่ำมือกับหงายมือ หลายคนจะบอกว่าคว่ำมือแล้วหายใจได้สบายกว่า ผมอยากให้เราลองแยกความรู้สึกนะมันสบายกว่าจริงๆหรือว่าเราคุ้นเคยชินกับมัน ความเคยชินไม่ใช่เรื่องเดียวกันกับความสบายนะ เพราะโดยธรรมชาติเนี่ยผมให้คุณดูเรื่องรูปของกระดูกแขนนิดนึง นะครับใครเคยเห็นรูปกระดูกแขนของมนุษย์บ้าง มันจะเป็นขาตะเกียบคู่ลงมาเวลาคุณกินปีกไก่อ่ะไอปีกล่างอ่ะคุณเลาะเนื้อออกอ่ะมันจะเป็นสองข้างตะเกียบนะ เวลาที่เราคว่ำมือเนี่ย ตะเกียบคู่เนี่ยมันจะบิดตัวเป็นเกลียว แต่พอคุณหงายมือขึ้นเนี่ยมันจะไม่บิดเกลียว นะครับส่งผลอะไรบ้าง เส้นประสาทของปอดเราเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ปอด แต่มันจะลากมาจากต่อมใต้สมองเราผ่านกระดูกคอแล้วก็ลงมาที่ปอดเรา แล้วก็ผ่านมาที่ใต้ท้องแขนเรา เวลาที่คุณคว่ำมือ ไม่ว่าจะเขี่ย iPhone iPad พิมพ์ดีดขับรถ หรืออะไรก็ตามสิ่งที่หมดที่คุณกันคว่ำมือแล้วกระดูกแขนคุณบิดเป็นเกลียวแบบนี้ มันจะปิดเส้นประสาทปอดของคุณ นั่นแปลว่าลมหายใจของคุณจะหายไปละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลมหายใจที่หายไปบ่งบอกถึงอะไรฮะเราใช้ออกซิเจนทำอะไรบ้าง การฟอกเลือด การผ่องถ่ายสิ่งของเสียมารูปของคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรครับ ไปช่วยเป็นอาหารให้กับระบบประสาทของเราสมองเรา จึงเป็นที่มาว่าทำไมการนั่งสมาธิการฝึกโยคะถึงช่วย อภิวัตสมองเราได้ แต่ทุกนี้เราก็ไปทำร้ายตัวเองง่ายๆโดยการแค่คว่ำมือเท่านั้นเองลมหายใจคุณก็หายไปละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คนปัจจุบันเลยโง่ลง ใช้คำนี้ง่ายดีชัดเจนนะฮะ คนเลยโง่ลงนะฮะ แค่หายใจไม่เป็นเท่านั้นแหละ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้รหัสชีวิตตัวที่หนึ่งนะคือเรื่องมือ ตัวที่สองคือเรื่องเท้าเรา ทำไมมนุษย์ถึงออกแบบร่างกายมาให้มีสองเท้า นะครับคุณลองยืนแบบที่เมื่อกี้คุณยืนธรรมชาติดูสิฮะแบะเท้าออก แล้วลองหายใจดูเป็นยังไงบ้าง
มันมันจะติดติดขัดขัดไม่ตรง
มันจะต้านๆเนาะใครรู้สึกแบบนี้บ้าง อ่าแล้วลองเปลี่ยนเป็นเนี้ยยืนเท้าขนานกันอย่างที่ผมให้ลองทำดูเมื่อครู่ ลองลมหายใจของเราสิ
อืม
สบายกว่าไหม รู้สึกถึงความ หยั่งรากที่มั่นคงขึ้นไหม นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณเกิดขึ้น ลูกมาอยู่ในท้องเรา เคยตั้งคำถามไหมว่าทำไมมดลูกรังไข่มันต้องอยู่ตรงเนี้ย ทำไมเราไม่เหมือนสัตว์ประหลาดในใน ในนิยายบางเรื่องที่แบบเขาตั้งท้องแบบบนหัวแล้วเวลาเขาคลอดก็แบบ ออกมาอย่างเงี้ย เออเคยเคยดูดราก้อนบอลบ้างที่โกโลมันออกไข่ทางปากอ่ะ เออทำไมมนุษย์ต้องอยู่ตรงเนี้ย เออทำไมเขาเลือกอยู่ตรงนี้ทำไมธรรมชาติร่างกายมนุษย์เลือกให้มดลูกอยู่ตรงนี้ นี่คือส่วนที่เป็นอะไรฮะ แก่นรากของร่างกายเรา อยู่ที่ตรงนี้ พลังชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของมนุษย์อยู่ที่ช่วงนี้ ขาคือรากที่หยั่งลึกลงไปใต้พื้นโลกเชื่อมต่อกับพระแม่ธรณี เพื่อดึงพลังของจักรวาลศูนย์ล่างขึ้นมาหาเรา คุณแม่คนไหนก็ตามที่มีพฤติกรรมขี้เกียจนั่งนอนทั้งวัน คุณตัดรากทิ้งจากตัวเองกับพื้นโลก เด็กจะไม่แข็งแรง ผมดูเคสของเด็กที่เป็นภูมิแพ้เด็กที่แพ้ไข่แพ้นม พฤติกรรมไม่พ้นพวกเนี้ยขี้เกียจแม่ วันนั่งนอน กินกาแฟเย็น กินของหวาน ไอ้ที่หนักสุด ฟังจากไหนมาไม่รู้ต้องกินน้ำมะพร้าวทุกวัน ผมเจอเคสน้องคนหนึ่งเป็นภูมิแพ้น้องแพ้ทุกชนิดเลยครับ ถามแม่เขาคำเดียวเขาดูจากหน้ากับรูปปากน้อง แม่ น้ำมะพร้าวกินบ่อยไหมคะตอนท้องเนี่ยอุ้ยไม่บ่อยค่ะครูทุกวันค่ะ เท่ากับเด็กคนนี้อยู่ในตู้เย็นมาเก้าเดือน ร้อนเย็นต้องสมดุล โยคะมาด้วยเรื่องของการหลอมรวมบูรณาการความเย็นกับความร้อนที่สมดุลกันขาซ้ายของคุณจะบอกถึงสภาวะความเย็นในร่างกายขาขวาจะบอกถึงสภาวะความร้อนในร่างกาย คุณยืนตอนนี้ทิ้งน้ำหนักลงให้เท่ากันสมดุลกันแล้วตอบตัวเองในใจว่าคุณรู้สึกขาข้างไหน ไม่มีพลัง นั่นแหละมันกำลังบ่งบอกคุณว่าอะไรที่กำลังหายไป ถ้าคุณรู้สึกว่าขาขวาคุณขาดพลัง แต่ว่าความเย็นในร่างของคุณมันมากกว่าความร้อน คุณมีความเฉื่อยชาในชีวิตหรือไม่ตอนนี้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าขาขวามันเนี่ย firm หนักแน่นมากแต่ขาซ้ายคุณไม่รู้สึกถึงพลัง ยืนแล้วไม่มีแรงอ่ะ แล้วความร้อนในร่างกายคุณเยอะ ความเย็นไม่มีแปลว่าอะไรคุณใจร้อนมากกว่าใจเย็นถูกหรือไม่ นะครับ อ่ะไม่เป็นไร เรามาเรียนรู้กันเนาะวันนี้ โอเค ทำไมต้องให้สามีมาเรียนรู้ด้วย คุณต้องเป็นเทรนเนอร์ภรรยาต่อจากนี้ไปแล้วก็คุณต้องรู้ว่า มันมีข้อจำกัดอะไรของการขยับของเขา เราจะได้เข้าใจกันและกันเนาะ ยืนข้างบนนะจะได้เห็นกันนะครับ คุณดาวช่วยดู ช่วยสามคนเนาะเออ thank you
เหนื่อยนะ
อ่ะเรายืนอยู่นะครับ แล้วลอง ตอนนี้ก้นเรามันจะไปข้างหลังใช่ไหมฮะผมอยากให้เราเนี่ย ม้วนก้นกบเข้าไปนิดนึง เราจะรู้สึกถึงความตึงที่หน้าขา กับช่วงเอวเรา อ่าม้วนเข้าไปนะครับ แล้วเราย่อเข่าลงนิดนึง นะครับ มือสองข้างนิดเดียวพอนิดเดียวนิดเดียวอย่าเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวข้อเสร็จแล้วเข่าเสื่อม มือไม่คว่ำเนาะเราหงายออกนะครับ หายใจเข้านะครับกำมือเบาๆ หายใจออกก็คลายมือเบาๆ อย่างนี้ หายใจเข้านะครับกำมือเบาๆแล้วขมิบก้น แน่นๆ หายใจออกคลายมือและคลายก้นอย่างผ่อนคลายที่สุด นะครับอ่าหลับตาฮะเราปฏิบัติของตัวเองทำไปเรื่อยๆระหว่างฟังผม หายใจเข้ากำมือเบาๆผ่อนคลายขมิบก้นแน่นๆหายใจออกคลายมือสบายคลายก้นอย่างผ่อนคลายที่สุด สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญ
นะฮะของ ระบบร่างกายมนุษย์เนี่ยคือฐานราก ตั้งแต่เท้าเข่าสะโพกเชิงกราน มดลูกรังไข่และต่อมลูกหมากของผู้ชายนะครับซึ่งปัจจุบัน จากเคสที่ผมเจอเจอมาเยอะเนี่ย คนยุคปัจจุบันที่เรามีวิถีชีวิตนั่งนานๆบนรถ ทั้งรถส่วนตัวรถประจำทางอยู่ตึกสูงคือคอนโดมากขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยได้ขยับร่างกายหรือเท้าเนี่ย ไม่ได้เหยียบพื้น โดยเฉพาะพื้นหญ้าพื้นธรรมชาติเนี่ยจะถูกการตัดขาดวงจรจากธรรมชาติไป เราจะมีช่วงล่างที่ไม่แข็งแรง แล้วก็เกิดโรคเรื้อรังมากมายนะครับที่ตามมา ทีนี้พลังของแม่พลังของพ่อเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ส่งทอดไปให้เป็นพลังของลูก การที่เราจะเตรียมสภาพครรภ์ของเราให้พร้อมต่อการกำเนิดของเขาในอีกหลายเดือนข้างหน้า ไม่ใช่แค่กินอะไรเข้าไปนะฮะ ไม่ใช่แค่กินอะไรเข้าไปแต่เราจะต้องทำอะไรกับตัวตัวเองบ้าง ทั้งร่างกายและก็จิตใจของเรา ซึ่งกายใจเมื่อหลอมรวมกันอย่างสมดุล ก็จะส่งผลเป็นพลังชีวิตที่สมดุลเช่นเดียวกัน แบบฝึกหัดตัวนี้นะครับการขยับมือกำมือคลายมือพร้อมกับลมหายใจ คือการบริหารระบบประสาทส่วนบนของเรา ส่วนการให้ขมิบก้นควบคู่กับการหายใจคือการบริหารระบบประสาทส่วนล่างของเรา ที่จะทำให้ตัวคุณแม่นะครับมีอุ้งเชิงกราน แล้วก็ปลายประสาทรอบทวารหนักที่แข็งแรงยืดหยุ่นมากขึ้นจะเป็นประโยชน์กับพวกคุณในวันคลอด ส่วนของผู้ชายนะครับนี่คือการบริหารต่อมลูกหมากของคุณ ซึ่งมันว่าด้วยเรื่องของพลังทางเพศที่สะท้อนออกเป็นพลังทางร่างกายและสติปัญญาของเพศชายเพราะว่าในอนาคตคุณคือคนที่ต้องให้พลังทางปัญญากับลูก แต่ถ้าคุณเสียตั้งแต่ฐานรากยังไม่ต้องจดไม่ต้องจดทำไปอยู่กับปัจจุบันหนู นะครับ แต่ถ้าคุณตัดฐานรากตัวนี้ตอนนี้นะครับวันที่เขาต้องการพลังของคุณที่สุดคือตอนเขาเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ย ผู้ชายเป็นไงฮะ หมดพลังแล้ว มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่พ่อกับลูกชายหรือลูกสาวเนี่ยมีความขัดแย้งกันไงฮะ ทะเลาะกัน มีความเห็นต่างระหว่างช่องว่างระหว่างวัยกัน คือเรื่องตรงนี้นี่เอง ระหว่างปฏิบัติไม่ต้องก้มคอนะฮะ คอตั้งตรงหน้ามองตรงขึ้นมา ลักษณะการภาพที่คอของบางคนเนี่ยก้มเป็นนิสัย บ่งบอกอะไรบ้าง ฐานพลังส่วนบนตั้งแต่ช่วงอกคอก็คือหัวใจกับไทรอยด์ตัวนี้บอกบอกถึงความไม่สมดุลทางอารมณ์ นะครับมีสตินะฮะในการดัดตนเป็นนิสัย ยืนเมื่อไหร่ให้ตั้งมั่นหน้ามองตรง ดวงตาให้จ้องตรงมาข้างหน้าไม่ว่าจะหลับตาหรือลืมตาก็ตามนั่นคือการจัดระเบียบของกระดูกสันหลังของเรา คนที่ปวดคอบ่าไหล่เป็นประจำไม่ยากครับฝึกมองเพ่งอะไรสักอย่างเช่นเพ่งเทียน เพ่งสีผนังเพ่งพระพุทธรูปนะฮะ ไม่ขยับดวงตาเป็นเวลาสิบนาทีต่อเนื่อง กระดูกคอจะจัดเรียงใหม่ อาการปวดคอบ่าไหล่จะหายไป ไม่ต้องเชื่อผมไปลองดูเอง ผู้เข้าร่วมบอกสามนาทีก็ตายแล้วครับครูสิบนาทีเลย เอาละครับค่อยๆลืมตาช้าๆนะครับค่อยๆยืดเข่าขึ้นช้าๆ
ตั้งตรงเนาะ เราลองตรวจสอบลมหายใจสิเราหายใจได้สบายขึ้นไหมตอนนี้ การยืนเราเป็นไงมั่นคงขึ้นไหม ลองเช็คซิเมื่อกี้ขาขวากับขาซ้ายที่มีพลังเนี่ยตอนนี้เป็นไงเริ่มดีขึ้นไหม ง่ายไหมแค่นี้เอง สิบนาทีอย่างต่ำต่อวันไหวไหม ไหวนะเออ โอเค แขนนะทิ้งลงสบายๆนะครับ ใช้หัวไหล่เป็นตัวยก นะครับหายใจเข้าช้าๆใช้ไหล่พาแขนวาดขึ้นเหนือศีรษะครับเบาๆไม่เกร็งไม่ต้าน ขึ้นตึงสุดลมเข้าสุดพอดี หายใจออกนะครับย่อเข่าลงครับ ค่อยๆโน้มก้มตัวลงครับเอามือมาจับเท้าให้ถึง
จับไม่ถึงไม่เป็นไรมือจับตรงใต้เข่าหน้าแข้งตรงไหนก็ได้ให้มีที่พักมือ แล้วค่อยๆยืดเข่าตึงขึ้น ก้มตัวลง ยืดเข่าตึงขึ้นก้มตัวลงทิ้งศีรษะลงครับไม่ต้องมองใคร ทิ้งศีรษะลงสบายๆ อย่าให้มือลอยฮะให้มือมีที่จับไว้ ข้อเท้าหน้าแข้งหัวเข่าตรงไหนก็ได้ครับ ทิ้งสบายๆ หายใจเข้าช้าๆหายใจออกครับงอเข่าลง หายใจเข้าครับยกตัวขึ้นกลับมาครับวาดแขนขึ้นตามมาด้วย หายใจเข้ายกแขนขึ้น แล้วยืดเข่าตึงขึ้น หายใจออกครับคลายทิ้งลง ตรวจสอบลมหายใจเราเป็นยังไงบ้าง อ่า มีใครหน้ามืดวิงเวียนไหม ไม่มีนะแสดงว่ายังสาวกันอยู่ทุกคนดีมากครับใครวิงเวียนแปลว่ามีวัยวุฒิแล้ว ไม่กล้ายอมรับเลยคราวนี้อ่าขออีกรอบนะครับหายใจเข้าครับวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ ลมเข้าสุดนิ่งไว้ ย่อเข่าครับลมออกก้มตัวลงก้มตัวลงเบาๆ เหมือนนกบินโฉบน้ำลงข้างล่าง นะครับทิ้งตัวลง แล้วก็ยืดเข่าตึงขึ้น ยืดเข่าตึงทิ้งตัวลงทิ้งศีรษะลง ทิ้งศีรษะลงผ่อนคลายหลังไหล่คอแขนมือผ่อนคลายสบายแต่ไม่ปล่อยมือนะหายใจให้มีสติที่สุดรู้ลมเข้ารู้ลมออก ระหว่างหายใจเข้าขมิบก้นแน่นๆ หายใจออกคลายก้นเบาๆลมเข้าขมิบก้นลมออกคลายก้น หายใจเข้าช้า หายใจออกย่อเข่าครับ เราหายใจเข้ายกตัวขึ้นพร้อมแขนขึ้นวาดขึ้นเหนือศีรษะ ลมเข้าสุดยืดเข่าตึง ค้างไว้ ลมออกช้าๆคลายแขนลง อีกครั้งนะครับหายใจเข้าช้าๆวาดแขนขึ้น ลมเข้าสุดนิ่ง สติดูกายจิตเวทนาอารมณ์ของเราไว้ ย่อเข่าครับลมออกก้มตัวลง ก้มลงให้สุด สุดแล้วยืดเข่าตึง ทิ้งศีรษะลง แล้วก็กลับสู่กระบวนการเดิมครับหายใจด้วยก้น หายใจเข้าขมิบก้น หายใจออกคลายก้น ผ่อนคลายร่างกายนะครับ แขนไหล่ศอกข้อมือทุกอย่างคลายให้หมด ดวงตาใบหน้ากกหูขากรรไกรผ่อนคลาย ปล่อยให้ลมหายใจพลังในตัวของเราไหลเวียนตามธรรมชาติปล่อยใจเป็นอิสระที่สุด ใจเข้าช้า หายใจออกย่อเข่า แล้วหายใจเข้ายกตัวขึ้นช้าๆวาดแขนขึ้นตาม หลังตรงเข่าตรง ขึ้นนิ่งสงบดูใจดูกายเรา ลมออกครับคลายแข็งลง ยืนพักครู่หนึ่งครับหงายฝ่ามือออกครับยืนพัก ดูลมหายใจเรานิดนึง ลมเข้ารู้ตัวลมออกรู้ตาม สังเกตสิลมหายใจของเราตอนนี้เป็นยังไง มันถี่ขึ้น มันเร็วขึ้น มันสะท้อนบอกอะไรบ้างเหนื่อย หรือมีพลัง ลองสื่อสารกับหัวใจเราสิ หัวใจเราเป็นไงบ้างตอนนี้เต้นเร็วขึ้นไหม หรือว่าสงบนิ่งดีอยู่ มันพยายามบอกอะไรเราบ้าง เธอทำอะไร ฉันเหนื่อยนะ หรือว่า ขอบคุณเธอนะที่ทำให้ฉันมีพลังเพิ่มขึ้น ฉันสงบลง มันสื่อสารบอกอะไรกับคุณบ้าง
อันนี้คือกระบวนการของการออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ทั่วไป ทำสักสิบนาทีต่อเนื่องเกิดอะไรขึ้นฮะ หัวใจเป็นไงปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับอ่าแต่นี่คือโยคะ สิบนาทีต่อเนื่องเป็นไงครับ ลมหายใจและหัวใจจะต้อง มั่นคงสงบนิ่ง ตอนนี้พวกเรายังไม่สามารถที่จะไปสู่จุดของเป็นโยคะได้ เราติดยึดกับ ความเคยชินในเรื่องของออกกำลังกายอยู่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ของกันและกัน นะครับ อ่ะลองปรับการยืนเรานิดนึงยืนให้กว้างขึ้น นะครับ แล้วเอาเท้าซ้ายของเรานะ ยกปลายเท้าซ้ายขึ้นครับ แล้วบิดออกมาด้านข้าง ตัวเราจะหันตามปลายเท้าซ้ายถูกไหม บิดกลับมาครับให้อกของคุณหันมาหาอกผม อ่านั่นแหละ
สังเกตความรู้สึกครับจากข้อเท้าซ้ายหัวเข่าซ้ายต้นขาสะโพกซ้ายเป็นไงครับตึง เปรียบเทียบกับฝั่งขวา ฝั่งขวาซิเป็นยังไง มันจะผ่อนคลายกว่า ลองดูซิขาข้างไหนที่เรารู้สึกว่า มั่นคงกว่า สบายกว่า สังเกตดู ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือว่าผิดแต่ละคนจะมีต้นทุนที่ไม่เท่ากัน นะให้สังเกตเอาไว้ หายใจเข้าช้าๆวาดแขนขึ้น ขมิบก้นแน่นๆ หายใจยาวๆนะครับโน้มตัวลงไป มือวางถึงไหนก็ได้ ใต้เข่าก็ได้เหนือเข่าก็ได้แล้วแต่คุณ แล้วหายใจด้วยก้นเหมือนเดิม หายใจเข้าขมิบออกคลาย เข้าขมิบออกคลาย ให้รู้สึกถึงการยืดเส้นสีข้างด้านข้างของเรา ให้รู้สึกถึงกระบังลมของเรา ที่ข้างหนึ่งขยายตัวอีกข้างหนึ่งหดตัว ใช้สติรับรู้ลมหายใจของเรา รับรู้หัวใจของเรา และรับรู้การขมิบของรูทวารเรา อย่าคลายนะครับหายใจเข้าช้าๆยกตัวขึ้น วาดแขนคืนขึ้น หายใจออกคลายแขนลง โอเคแล้วเก็บเท้า
ห้านะครับยกเท้าขวาขึ้น แบะออก ลองเปรียบเทียบสิซ้ายขวารู้สึกต่างกันยังไงบ้าง ข้างไหนรู้สึกถึงพลังที่มากกว่า แตกต่างจากข้างเมื่อครู่ยังไงบ้าง เดี๋ยวจะเห็นนะความยืดเหยียดของสองข้างจะไม่เท่ากัน นะ ให้เราจดจำเอาไว้ว่าข้างไหนที่มีความยืดเหยียดได้มากกว่าข้างไหนที่มีความตึงเกร็งมากกว่า นะครับ หายใจเข้าลากแขนขึ้น ขมิบก้นแน่นๆหายใจออกคลายก้นโน้มตัวลง หาจุดตึงพอดีของตัวเรา
หาจุดตึงพอดีของตัวเรา ยืดเหยียดเส้นยืดเหยียดเส้นสีข้างของเรา พอประมาณเอาจุดตึงสบาย ไม่เอาจุดตึงเกร็งเกินพอดีเอาจุดตึงสบายนะครับ แล้วอยู่ในการภาวนาลมหายใจของเราอย่างมีสติ ลมเข้ารู้ตัวลมออกรู้ตาม ลมเข้าขมิบลมออกคลายก้น เกตสิความรู้สึกในข้างนี้แตกต่างหรือเหมือนกันกับข้างเมื่อครู่ยังไงบ้าง เราจินตภาพเห็นตัวเองในข้างนี้ยังไงบ้างนะครับ เตรียมคลายท่าครับหายใจเข้ายกตัวขึ้นพร้อมแขน ทั้งสองข้าง หายใจออกคลายแขนลงครับแล้วเก็บเท้า เก็บเท้าครับยืนปกติ อ่าโอเค ลองตอบตัวเองสิ ระหว่างการยกแขนขวาเอียงไปทางซ้าย กับยกแขนซ้ายเอียงไปทางขวาข้างไหนตึงเกร็งมากกว่ากัน ทีนี้จะให้ทำเองนะฮะ ให้เริ่มจากข้างที่เราตึงเกร็งมากกว่า เป็นรอบแรก รอบที่สองให้เราใช้รอบข้างที่เราตึงเกร็งน้อยกว่า นะครับและ ให้ข้างที่ตึงเกร็งมากกว่าที่เราเริ่มเป็นรอบแรกเนี่ย อย่างน้อยห้าลมหายใจ ส่วนข้างที่เราตึงเกร็งน้อยกว่าเนี่ยคือยืดเหยียดได้มากกว่าเนี่ยสามลมหายใจพอ อ่ะลองดูครับปฏิบัติ เดี๋ยวนำให้